หวัดดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม Moodeng Fruit กันเลยนะ ซึ่งในวันนี้ก็จะมาแจกโค้ดใหม่แล้วก็ตามด้วยสอนทำดาบอิจิโกะกับดาบโคคุชิโบนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า 2 อย่างนี้ทำยังไงนะฮะแต่ก่อนจะรับชมก็มีร้านมาแนะนำครับ dzeedshop ร้านรับกดเกมพาสว่าจะเป็น Blox Fruits All Star Tower Defense Anime Vanguard Map Fit และมีบริการรับเติม Robux ด้วยบริการเยอะแยะเต็มไปหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละครับก็เดี๋ยวเรามาแจกโค้ดกันดีกว่าครับโค้ดจะมีทั้งหมด3โค้ดเดี๋ยวเรามาดูโค้ดแรกกันดีกว่าครับผมโค้ดแรกก็คือโค้ดอิจิโกะครับนี่ฮะก็ใส่ไปจะได้กี่เพชรมาดูกันฮะ ปึ๊บอุ้ย หลายเพชรนะฮะน่าจะ1ล้านเพชรนะคุณผู้ชมน่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะน่าจะ1ล้านเพชรนะครับอ่ะสำหรับโค้ดที่2ก็คือโคคุชิโบครับนี่ฮะใส่เข้าไปปุ๊บ ปั๊บได้ไปแล้ว1ล้านเพชรนะครับโอ้โหถือว่าเยอะใช้ได้ครับแล้วก็โค้ดต่อไปโค้ดที่3ก็คือโค้ด new นะครับ newdungeon นะครับกดเข้าไปปุ๊บ เฮ้ยอันนี้ได้เยอะมากครับน่าจะ5ล้านกว่าๆเลยนะคุณผู้ชม โคตรเยอะนะฮะก็เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในใต้คอมเมนต์ให้สำหรับคนที่ขี้เกียจพิมพ์นะฮะอ่ะโอเคก็มีโค้ดประมาณนี้เลยเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำดาบอิจิโกะกันดีกว่าครับเป็นบังตอ2เป็นบังตอมือคู่นะคุณผู้ชมแบบว่ามันจะถือ2มือนะแต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าทำยังไงนะฮะก็ให้เราเนี่ยไปหาของตามนี้มานะครับคุณผู้ชม มาดูกันที่อย่างแรกครับอย่างแรกก็คือ Hollow Fragment นะครับก็คือมันจะหาได้จากเกาะตรงนู้นนะครับผม มันจะเป็นเกาะตึกสีฟ้าตรงนู้นเลยนะครับเห็นไหมนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยเราก็เดินทางไปแล้วครับผมเนี่ยหน้าตาเกาะก็จะเป็นแบบนี้เลยครับวิธีการหาให้เราเนี่ยขึ้นมาบนตึกตรงนี้นะครับ มันซีมีอาจารย์โกโจอยู่นะฮะแล้วก็ให้เราตีอาจารย์โกโจจนกว่าจะได้นะครับ Hollow Fragment โอกาส drop อยู่ที่ 4% นะครับเนี่ยแล้วก็หาไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะครับผมก็ไม่มั่นใจว่าตอนนี้ในกระเป๋าผมมีหรือเปล่านะฮะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูอย่างต่อไปฮะอย่างต่อไปฮะให้เราครับไปที่เกาะบอสครับผู้ชม ไปที่เกาะแรกก่อนฮะแล้วก็เกาะบอสเนี่ยจะอยู่ข้างเกาะแรกตรงนี้เลยนะฮะนี่ให้เราไปที่เกาะบอสเลยครับผม มันจะมีคำว่าบอสใหญ่ๆนะครับพอเรามาถึงที่นี่แล้วให้เรามาตีบอสตัวนี้นะครับ มันจะมีบอสผู้หญิงอยู่ให้เราเนี่ยทำการหา orb ตรงนี้เลยนะครับผมโอกาส drop อยู่ที่ 10% นะครับนี่ฮะได้มาแล้วครับ1ชิ้นหาง่ายอยู่นะครับแล้วก็พอเราได้มาแล้วครับก็เดี๋ยวเรามาดูอย่างต่อไปก็คือให้เราเนี่ยไปที่เกาะโอคารุนนะครับมันจะอยู่ข้างหลังเกาะแรกนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเดินทางไปก่อนนะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นเกาะโอคารุนนะคุณผู้ชมมันจะอยู่ข้างหลังเกาะแรกนะครับนี่ฮะมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็จากนั้นให้เรารอบอสอิจิโกะเกิดนะครับมันจะเกิดทุก2นาทีนะครับพอมันเกิดแล้วให้เราเนี่ยหาของ3อย่างนี้จากตามป้ายนี้เลยนะครับ อย่างแรกครับหัวอิจิโกะ อย่างที่2ทรงหม นะฮะอย่างที่3คือเทสกะเทนโชนะครับเนี่ยโอกาส drop ก็จะประมาณนี้เลยมี 4% ด้วยนะฮะแล้วก็ดูกันว่าผมจะได้หรือเปล่านะครับปรับเขาให้ได้ไหม ไม่ได้ฮะโอเคก็ถ้าเกิดว่าได้แล้วเนี่ยก็คือครบทุกชิ้นแล้วนะฮะพอเราได้ครบทุกชิ้นแล้วให้เราเนี่ยมาที่เกาะนี้แหละนะครับแล้วก็มาที่ด้านหลังตรงนี้นะครับ มาที่เกาะโอคารุนแล้วก็มาที่ด้านหลังแล้วก็มีกำแพงตรงนี้นะครับมันจะมีอิจิโกะยืนอยู่นะฮะแล้วเราก็เอาของทั้งหมดเนี้ยเอามาแลกได้เลยครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาของมาแลกก่อนแล้วกันนะฮะ เอาละครับก็ตอนนี้ก็ครบทุกอย่างนะฮะเดี๋ยวจะให้ดูว่าแต่ละชิ้นหน้าตาเป็นยังไงฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับคุณผู้ชมนะครับนี่ฮะ พอเรามีแล้วนะฮะนี่ดาบ 4% นะฮะแล้วก็เราก็มาแลกเลยครับผมนี่ฮะเพียงแค่นี้เราก็จะได้มาแล้วครับชื่อดาบว่ารู้สึกว่าจะชื่อ ไม่รู้ฮะอ่านไม่ออกครับเนี่ยมันจะเป็นบังตอแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะฮะไอเราก็นึกว่าจะถือ2มือนะมันถือมือเดียวนะคุณผู้ชมนี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าพลังของมันเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ขออนุญาต reset ตัวตาลนะฮะ มาดูกันนะฮะ เขาว่ามีทั้งหมด3 skill นะครับมาดูท่าการฟันดีกว่าครับนี่ การฟันนะครับก็จะเหมือนโยมทูตเลยครับแล้วก็การเดินนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็การวิ่งครับการเด็ดนะฮะแล้วก็ดู skill แรกกันดีกว่า ท่าแรกเทสึกะเทนโช ท่า2ท่า2เป็นการเผยออร่านะครับ นี่ฮะจะเป็นการตัดแบบวงกว้างครับโอ้โหนี่ฮะแล้วมันตัดแบบหมาป่าเลยนะครับผม เหมือนคนกำลังคลั่งครับเดี๋ยวดูท่า3กันดีกว่าฮะ ว้าว เป็นการใช้พลังแรงดันวิญญาณนะฮะแรงดันวิญญาณนะครับแล้วก็ท่าแรกเทสึกะเทนโช แต่มันดาบมันจะไม่ได้เป็นสีฟ้านะมันเป็นสีแดงครับนี่ฮะไอ้ท่าเทสึกะเทนโชเนาะนี่ครับเดี๋ยวลองกับบอสอิจิโกะดีกว่าดูซิว่าจะตีมันเข้าหรือเปล่าฮะนี่ฮะออร่ามันจะตามตัวแบบนี้เลยนะครับโอ้โหดูน่ากลัวเหลือเกินนะฮะเอ้า บอสมันยังไม่เกิดมาเลยครับคุณผู้ชมเทสึกะเทนโชโอ้โห skill ของมันครับ นี่ฮะก็จะมีประมาณ3 skill นะครับส่วน skill ที่4เดี๋ยวผมจะลองกดดูนะครับมันอาจจะมีก็ได้นะครับแต่ว่าคนดูที่บอกมาเขาอาจจะแบบ lag ไงอาจจะกดไม่ติดนะฮะโอเคก็ท่าที่4ไม่มีนะฮะก็มีทั้งหมด3 skill จริงๆด้วยนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่าเก่งไหมแต่คิดว่ามันเก่งทุกดาบและเกมเนี่ยนะฮะเพียงแค่เรา stat แรงแค่นี้เราก็เก่งแล้วนะฮะอ่ะโอเคก็ดาบอิจิโกะถามว่าทำง่ายไหมมันก็ง่ายนะเอาจริงๆนะอ่ะโอเคก็เดี๋ยวเราไปดูดาบโคคุชิโบกันเลยดีกว่าว่าทำยังไงนะคุณผู้ชม เอาละครับก็เดี๋ยวเรามาดูโคคุชิโบกันดีกว่าว่าทำยังไงนะฮะก็อย่างแรกเลยนะฮะก็คือให้เราไปหา Orb Mastery นะผม นี่ฮะ Orb Mastery หาได้จากเกาะบอสนะฮะก็คือเกาะบอสเนี่ยมันจะอยู่ใกล้กับเกาะแรกแล้วก็มีคำว่าบอสตรงใหญ่ๆตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็เดินทางไปเลยครับผมแล้วก็ให้เราเนี่ยมาตีบอสตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวผู้หญิงนะครับนี่ฮะ แล้วก็ให้เราเนี่ยหา Orb Mastery นะครับโอกาส drop 3% นะครับได้จากการตีตัวนี้เลยครับผม แล้วก็พอเราได้ Orb Mastery แล้วให้เราไปหาเลือดครับผม วิธีการหาเลือดก็คือให้เราเนี่ยไปที่เกาะตึกตรงนู้นนะครับ มันจะเป็นตึกสีฟ้านะคุณผู้ชมเห็นไหมนะครับแล้วก็เดินทางไปแล้วครับผมเนี่ยมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ แล้วเราก็มาตี NPC นะครับหรือว่า monster เนี่ยนะครับ NPC ที่วิ่งหนีเราที่อยู่ด้านล่างนะครับเราก็จะทำการจัดการเลยครับผมนี่ฮะ มันจะ drop เป็นเลือดโอกาส drop ไม่เท่าไหร่ไม่แน่ใจครับแต่ว่ามันก็ drop ง่ายอยู่นะฮะแถม monster มันไม่ตีเราด้วยนะครับเราก็ทำการหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะได้นะฮะ พอเราได้มาแล้ว2อย่างนี้ Orb Mastery แล้วก็เลือดต่อไปให้เราหาของจากการลง dungeon ซึ่ง dungeon นะมันจะเกิดทุก1นาทีนะครับไม่ก็2นาทีนะครับอ่ะมันจะเกิดทุกๆ1นาทีเนาะแล้วก็เวลามันเกิดเนี่ยมันจะมีข้อความ dungeon ขึ้นมานะครับแล้วมันก็จะสุ่มเกิดเกาะแรกเกาะอีเวนต์แล้วก็มีเกาะโรงงานเกาะโอคารุนเกาะบอสซองจินวูแล้วก็มีเกาะเอตตานะฮะแล้วก็มีเกาะกีฟิตนะฮะแล้วก็หาเลยครับว่า dungeon อยู่เกาะไหนเดี๋ยวผมจะลองหาดูนะครับว่ามันอยู่เกาะไหนนะฮะอ่ะเกาะอีเวนต์ไม่มีก็ไปหาเกาะนี้ เกาะนี้ไม่มีนะแล้วก็หาเลยครับจนกว่าจะเจอครับผมเนี่ยเวลาเจอมันจะเป็นประตูสีแดงนะครับอันนี้ไม่มีฮะไม่มีก็หาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอนะ หมายเลข6ไม่เจอฮะเอาไปอยู่เกาะไหนกันแน่วะเนี่ยอาจจะอยู่หมายเลขอันนี้ก็ได้นะฮะหมายเลข7นะฮะ มีไหม เมื่อไปอยู่เกาะไหนวะอ่ะไหนลองหาหมายเลข8หมายเลข8ก็อาจจะเจอฮะ โอเคนี่ฮะเจอแล้วครับผมเนี่ยมันจะสุ่มเกิดครับผม คือให้เราลง dungeon นะครับ แล้วเราก็หาของตามนี้ที่ผมขึ้นชื่อไว้นะครับนี่ฮะผมก็มีอะไรบ้างมาดูกันฮะ โคคุชิโบเป็นหัวของโคคุชิโบแล้วก็ตามด้วย Demon Orb แล้วก็ตามด้วยเลือดของนักล่าสูตร Demon Slayer นะครับแล้วก็ตามด้วยเลือดมุซันนะครับให้เราไปหาของ4อย่างนี้จากการลง dungeon อ้าวแต่ว่า dungeon รู้สึกว่าจะ bug นะฮะไปไม่ได้ครับผมเดี๋ยวผมจะลง dungeon ให้ดูสักรอบนึงแล้วกันนะฮะ เอาละครับก็ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ dungeon นะครับก็จะเป็น dungeon ไฟนะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็มันจะมีทั้งหมด5 wave นะฮะก็ให้เราเนี่ยทำการเคลียร์ dungeon นะผมนี่ฮะ อ่ะก็ wave แรกผ่านมาฮะเป็นตัวนี้ฮะเป็นตัวที่วิ่งมาหาเรานะครับเราก็ทำการเคลียร์มาเลยครับนี่ฮะ เคลียร์มาเลยครับผม อ่ะ wave 2ก็ easy อยู่ครับใครมีผลมังกร V1 ก็ไหวอยู่นะครับ โอเคเทสกะเทนโชเอากดท่าผิดนะฮะโอ้โหกดท่าผิดมา เดี๋ยวรอดู wave 4กันดีกว่าฮะ คิดว่าคงไม่ต้องใช้ท่าอื่นแล้วมั้งเนี่ยนะฮะแค่ท่านี้ก็คงแบบว่า หมดเกลี้ยงแล้วครับนี่ฮะยังไม่ทันได้ลงเสร็จเลย ยังไม่ได้ทันได้โชว์เทสกะเทนโชเลยฮะจบแล้วฮะ บอกแล้วมันง่ายครับแต่ว่าให้เราเนี่ยทำการหาของจาก dungeon เลยทั้งหมด5ชิ้นนะครับไม่แน่ใจว่า5ชิ้นหรือว่า4ชิ้นแต่ว่าผมจะขึ้นชื่อไว้แล้วกันนะฮะ โอเคก็พอเราได้ทุกอย่างแล้วเราก็กลับไปที่เซิร์ฟวีเรานะฮะ โยก็สมมติว่าคุณผู้ชมครับมีของครบทุกอย่างนะฮะให้เราเนี่ยไปที่เกาะแอตตานะครับหรือว่าเกาะหัวกะโหลกตรงนู้นเลยครับผมนี่ฮะอ่ะเรามีครบทุกชิ้นที่ผมสอนไปแล้วแล้วก็ไปแล้วครับเกาะหัวกะโหลกนะฮะนี่ใครที่มีแบบว่าผลประตูเนี่ยหมายเลข7นี่ พอเรามาถึงที่นี่แล้วนะฮะให้เราเนี่ยขึ้นไปบนหัวกะโหลกตรงนี้นะครับ ไปนะครับคุณผู้ชม แล้วก็จากนั้นเนี่ยพอเรามาถึงตรงนี้แล้วนะฮะให้เราเนี่ยสังเกตตรงนี้เลยมันจะมีกำแพงนะครับนี่ มันจะมีโคคุชิโบนะครับสิ่งที่เราต้องเตรียมเลยนะก็คือโคคุชิโบ demon นะครับแล้วก็ตาม Demon Slayer เป็นเลือดนะครับแล้วก็ตามด้วยเลือดธรรมดาเลือดบุซันออฟแบตเตอรี่นะครับแล้วก็ตามด้วยเงิน100 ล้านแล้วก็เพชร1ล้านนะครับนี่ฮะแค่นี้เราก็จะได้มาแล้วครับโอ้โหแม่งเท่ด้วยนะคุณผู้ชม แม่งโคตรเฟี้ยวเลยว่ะนะครับดาบมันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะฮะ มันเฟี้ยวมันจ้าบมากเลยครับโอเคครับก็เดี๋ยวเรามาดูพลังของดาบนี้กันดีกว่าเริ่มตั้งแต่ท่าเดินนะฮะนี่ท่าเดินนะฮะ เป็นการแบบว่าแกว่งดาบไปแกว่งดาบมาอย่างนี้เลยนะฮะแล้วก็ท่าวิ่งครับ ดีนะวิ ดาบไม่ทิ่มตานะดูดาบดีหน้าทิ่มตามากเลยนะแล้วก็การฟันครับ นี่ เหมือนกิ่งไม้เนี่ยนะครับ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวเรามาดู skill แรกกันดีกว่าครับ skill แรก เชโดเป็นการสวมชุดครับผม <laughs> ทุเรศมากเลยนะฮะทรงผมเนี่ยนะฮะนี่คือการสวมชุดนะครับแล้วก็แบบว่ามีดาบติดเอวด้วยนะ มันเฟี้ยวก็ตรงนี้แหละครับมีดาบติดเอวด้วยนะครับท่าแรกเลยนะฮะเป็นการเปิดร่างแบบนี้นะฮะแล้วก็ท่าที่สอง เป็นการหมุนนะครับแล้วก็มีพระจันทร์เป็นสีม่วงนะครับนี่ฮะท่าสอง นี่ skill สามครับ เชโดเป็นการแบบว่าผ่าตัดเป็นดวงจันทร์นะครับเนี่ย ยิดเค แล้วมันรัวได้มันรัวได้มันเร็วด้วยฮะเนี่ยตัดแบบรัวๆเลยนะครับแล้วก็ท่าสามครับผม ไอ้ท่าสี่ท่าสี่ ท่าสี่แบบเป็นการแบบว่าทำให้พลังมันฟึบแล้วก็หายไปเลยครับนะมันมาแล้วมันก็หายเลยตัว B ตัว B ไม่มีแล้วนะฮะมันจะมีแค่4ท่านะครับ ไม่มีนะฮะกดตัว N ตัว F นะครับผมก็จะมีทั้งหมด4ท่าท่าแรกแปลงร่างนะครับท่า2นี่ ท่า3อ่าฮะท่า3มันก็จะนานเลยนะ มันก็จะนานแล้วปล่อย FK ได้ด้วยนะครับเนี่ยเอาไว้ฟาร์มเพชรได้นะครับมาดูท่า4ดีกว่าฮะ ท่า4นี่มองไม่ชัดต้องแบบดูดีๆนะ นี่ฮะท่า4ครับเอ้ยสวยว่ะ มันสวยงามมากนะครับโอ้โหเอตตากู มันอยู่ตรงนี้ฮะผมไม่ตีตรงนู้นมันถึงด้วยฮะโอ้โหดูดิ มันเฟี้ยวนะคุณผู้ชมนี่ฮะดูดินะครับ มันเฟี้ยวมากเลยครับผมนี่ฮะ ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคก็จะมีทั้งหมด4 skill นะฮะเอาละครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า